ดาวราหูย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนที่ 7 นะคะของชาวราศีตุลผู้ที่เกิดในช่วงเวลา 22 กันยานะคะถึง 21 ตุลาคมนะเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ครองนะคะถามว่าจะมีปัญหาอะไรไหมการเซ็นสัญญานะการติดต่อประสานงานกับคนที่เราดีลด้วยต้องระมัดระวังมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือ คำพูดไม่เป็นคำพูดนะคะก็จะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นเตรียมแผนสำรองใครเซ็นสัญญาใครทำงานติดต่อประสานงานอะไรใครรับปากกับเราว่าจะทำให้พยายามระแวดระวัง มีแผนสำรองในการแก้ไข ดาวราหูเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ครองก็ต้องให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับคนรักคู่ครองนะคะพยายามใจเย็นคุณให้ระวังตัวคุณเองอ่ะคุณช่วงนี้ดาวศุกร์อยู่ในเรือนตัวเองด้วยคุณอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์นิดนึงนะคะคนรักคนชอบนะเพราะฉะนั้นราหูเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ครองอาจจะมีคู่เยอะนะคะก็ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักนะคะ แล้วก็เรื่องสัญญาการติดต่อใครทำอะไรหรือแบบใครรับปากอะไรเราไว้ก็พยายามหาแผนสำรองเพราะว่าบางอย่างจะไม่เป็นอย่างใจนึกนะคะต้องมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนไปแต่ถ้าเรารัดกุมนะ การงานเราวางแผนไว้ดีแล้ว ความสำเร็จจะมาไม่ต้องกังวลเพราะคุณมีโอกาสอยู่กับมันประมาณ18 เดือนถ้าให้โชคคุณเผลอๆคุณจะได้โชคโอกาสใหม่แต่ต้องใช้ความพยายามนะคะโปรเจกต์อะไรก็ตามสำหรับราศีตุลค่ะ